ลองพูดดิ
พูดอะไร
พูดขี้
ขี้เหรอขี้
เอาไปขี้ก่อน
<laughs>
เอาไปขี้ก่อนนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเปิดไฟไว้ให้เปิดไฟไว้ให้
โอเคเปิดประตูไว้ด้วยนะ
Nubini Pizzanini.
เดียว แต่
Nubini Pizzanini.
โต้ไฟเป็นอะไรอ่ะ โต้ไฟเป็นอะไรอ่ะ
ไฟอะไร
มีไฟอ่ะ
ไฟไหน
Nubini Pizzanini.
ก็ดูไฟเป็น
พิซซ่าพิซซ่าไม่ดี
โต้เรื่องอะไร
แต่เล่นสตูแบนหลด
อ่ะ แค่นี้ก็ได้ เอ้าคืออะไรอ่ะ
เทพฉี่
โต้อย่าเดี๋ยวพี่ไปก่อนเลยจ้า เฮ้ย ห้ามออกไป มาดิ เอ้าทำอะไรล่ะ
เฮ้ยเล่นสตูแบนหลอดอยู่
เหรอ อย่าให้เราออกไปทำไม
ห้ามเอา ไอ้หมอด้านออกไปนะ
Nubini Pizzanini.
ดูพิซซ่าพิซซ่าไม่ดี
ตอนเล่นเกมอะไรอ่ะ
สตูเบนหลอด
ไม่ใช่ผีเนี่ย
มันอัปเดตมาเป็นฮาโลวีน
เหรอ
ดูพี่ทีพี
แต่แต่
ดูพิซซ่าพิซซ่าวิดี
แต่แต่ห้องกระพลอยอ่ะมีมีเครื่องแต่งหน้าด้วยนะเนี่ยอะตอมมีขนม
อัปเตอร์ อัปเตอร์มีโอกาสได้ตัว
นะ มีที่แปรงฟัน
เอ้าลาลีล่า
อะโต้การออกไป
ลีลีลีลาลีล่ะ
อ่ะ โต้การออกไปอ่ะ โต้มีที่นอนด้วยนะ
กูลิงกูล่ะ
โต้มี ที่นอนด้วยนะที่นอนนี้อ่ะ
Fluri Flura.
ตลอดไปดิ เฮ้ย
นอนสบายมากเลยอ่ะ
ไม่สถ้านอนไม่สบายแกไม่สบาย
อะโต้แต่เราแต่ไม่กระโดด
Girafa Celeste.
เอาเลย
ได้อะโต้เรากระโดด
ห้ามกระโดด เฮ้ย สีแล้ว อะตอ อาจ จะได้ฮิตเลอร์
แต่ลูกอภอยอ่ะมีลูกอภอยด้วยนะ
เฮ้
อันนี้อันนี้ห้องอภอยเป็นสีขาว
Nubini Pizzanini.
ก็ต้องเป็นสีขาวดิจะมีอะไรล่ะ
Bambini Crostini.
มันมีสีชมพูนะสีชมพูอภอย แล้วก็ยังก็จะปิดประตูก่อนนะ
ฉันได้ตัวกากา
ก็ยังลูกเข้ามาแล้วนะลูก สวยจ้า ก็สวยดี เดี๋ยวไม่จะปิดประตูไม่ให้ลูกเข้านะ ปิดปิดปิด
ตัวปลาตัวป้าตีปีกแต่ป้า
มีมาเม มีจีมีหมดยักษ์ด้วย
กับแชร์คูเทล่า
บักเข้าไปละ
ตุ๊กตุ๊กมันหายแล้วเขาขี้เกียจ
Trulimero Trulicina.
อะโต้ซื้ออะไรบ้าง
เอ้ยเดี๋ยวพ่อเราดูออกไปก่อนดิ เฮ้ย ออกมาบาย กูไม่ได้เอา
Gangster Futera.
เฮ้ย ถ้าไม่ให้ออกไป มาดิ อยู่ตรงนี้แหละไปอยู่ตรงนี้
ใช่ แทบเข้ามา แต่พ่อเราดูเอื้อเอื้อเอื้อ
ไม่ เราจะไปหากาย เราจะไปหากายก่อน
พี่สามเป็นสิบปี ออกไป
Nubini Pizzanini.
เฮ้ย ไอ้โง่
มาดิ เป็นบ้าเหรอ
เฮ้ย ช็อกตาย
เอ็มพ่อต้องไปไหนล่ะ อาบน้ำใช่ไหม
กลางใส่ตุละละ ละละละ อุฟเตระจิกเต
ขา
เออ
หู
ขายได้สาม
หู
ขายแค่
น้ำเสร็จแล้วน้ำ
โอ้ขายไปเลย
เสร็จแล้ว
ไม่มีอะไรล่ะ
มีมีที่น้ำนะ
เอาเรื่อง
อุ้ยมีมีมัน มีมีลูกตุ๊กตา เราอยากได้ตุ๊กตาแม่เก็บให้หน่อย
เอ้า โธ่เอ้ย กูใส่ลงไปแล้วนี่นะ
เก็บให้หน่อยอยากได้ไม่เอาอยาก
โอ้สลาบิป่าปิงกวีโน
ไม่มี
สลาบิปิงกวีวิกวีโน
Salamino Pinguino.
สลาบิปิงกปิงกวีโน วิ่ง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 เออ
มาตัง
กูตะขาบเชี่ยบักชีน
อ่ะหนึ่งล้านมันหนึ่งล้าน
ฮะ
เอาหนึ่งพันมา อ่ะหนึ่งพัน
ที่ กาลีโบเบอรี่ เฮ้ยมันบ้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวตีเลยนะ เออ คาปูชิโน่สตี้
Nubini Pizzanini.
ติ๊กแต่งตาลาบุ้ม
โอ้
ติ๊กแต่งตาลาบุ้ม
มัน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 
ตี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 ระบาดกับศัตรู
Orangutini Ananassini.
ไม่ล่ะ
ตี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 ซากุระ
มัน
ตีตีระบาดกับศัตรูศัตรูตา
เดี๋ยว
โอ้ ทำเงินได้น้อยมากเลย
แต่แต่
จุดห้าโอ้ย ด
Trick track badaboom.
ี มัน
แต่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 
กี่
Ta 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 sahur.
วัวหกได้เท่าไหร่ เอ เก้าสิบสอง
แต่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 
ถ้าเป็นสามมา เก้าสิบเก้าสิบหก
ว้า
โอ้ย บอกนี่จะมาหาอิจฉาจริงๆ ไป ไปดึงแกบางทีเบื่อไอ้พวกนั่นนะ ไป ชิวชิวชิว ชิว อาจจะได้ตัวอะไรก็ได้ อ๋อใช้เงินด้วย เอ้ยไม่ได้ขโมย รู้จักสติลแบร์หลดไหมเนี่ย เออ ปีสามปีสิบปีสิบปี ดูดูพิซซ่าพิซซ่าวิลี วาลีลี ลีลาลีลา เฮ้ย เป็นบ้าหรือไง เป็นบ้าหรือไงเฮ้ย ชาร์จแบตอยู่ น่ากลัวชะมัด เฮ้ยไอ้หมอนี่
Nubini Pizzanini.
พี่สาวพี่สาววีดี สีทองสีทองสีทอง เอ๊ ไปไปไป ต้องออกไปออกไป เฮ้ยไอ้หมอนี่นี่ เฮ้ย เอา มีกาบกาบกาบ
Chef Crabracadabra.
ขโมยกาบกาบกาบ ขโมยโอ้ย แกบักหรือไงดิ เออตั้งไง ซื้อเอา เฮ้ย อยากได้ ซาบิกาปิงกี้โนแต่เขาเอาไปใส่แล้วว่ะ ใส่ในเครื่องแมชชีน ซู เชฟขับกระดับอะ เฮ้ยหยุดด้วย อูขโมยเองฮิฮิฮิ เฮ้ยเฮ้ยเห็นปะเต้ย เต้ย เป็นคนบ้าเชียว เฮ้ยคนใหม่มา มี อะไรเนี่ย เฮ้ มีตัวใหม่ๆมาด้วย เอ้าออกไปอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ใครอ่ะใครมา เฮ้ย
Cappuccino assassino.
ตัวเล็กกับปุชิโร่สตีโร่
Bandito Bobrito.
มา เอ๊ะ อือ อืออืออือ เจ๊มันออกไปแล้ว เฮล ฮ่าฮ่าคาปูชิโนอาซาซิโน อาซาซิ ว้าวทำเงินได้เยอะจังเลย มีคนมา มีคนมาอีกไหม ไม่มีเลย เฮ้โอ้โหคนเกิดมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเผื่อเผื่อว่าเป็นผี ผีพ่อ
ไหนดูดิ
ดูเอาต้องเอาไปไข่ ให้แม่มดแหละ